สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับพี่หล่อพาเพลย์อีกครั้งนะครับไม่เจอกันสักนานเลยนะครับวันนี้นะครับก็ ไม่ได้มาแนะนำ deck อะไรวันนี้ก็จะมาเปิด tin box นี่มาดูกันนะครับสองกล่องนี้พิง ไคบะและยูกินะครับเป็น tin box 2016 นะครับ mega-tin 2016 นะครับสองกล่องนี้นะครับเดี๋ยววันนี้พี่หล่อจะมา เปิดให้ดูกันนะครับเอามาดูกันเลยดีกว่าว่าในกล่องมันจะมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวอ่านให้ดูข้างหลังครับเอากล่องของ ยูกิก่อนแล้วกันเนาะยูกินะครับกล่องนี้นะครับ ก็จะมีในกล่องนี้จะมี3 mega pack นะครับก็คือจะมี3ซองนะครับในแต่ละซองเนี่ยก็จะมี Secret Super Ultra แล้วก็ Rare อย่างละใบนะครับแล้วก็ Common อีก12ใบนะครับมีทุกซองนะ แล้วก็ที่ได้ชัวร์ๆนะครับในกล่องนี้อย่างกล่องยูกิเนี่ยที่จะได้ชัวร์ๆกันเลยก็จะเป็น Secret 1ใบก็จะเป็นไอตัวนี้เลยหน้ากล่องนะครับโอซิลิสใช่ไหม โอเคแล้วก็ที่จะได้ชัวร์ๆอีก2ใบในกล่องนี้ก็จะเป็นอีบอน ในตัว Exceed นะอีบอน Magician แล้วก็มี Dark Magician อีกใบหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมี super rare 3ใบ นะครับที่ได้ชัวร์ๆก็จะเป็น DDD Flame King Genghis ก็คือเตมูจิน นะครับแล้วก็จะมี Dragonox The Emperor Warrior ก็น่าจะเป็นตัว <coughs> ที่เป็น Pendulum อะนะที่เป็นสเกลแล้วแบบ sac negate โจมตีได้ทีหนึ่งแล้วก็อีกใบหนึ่งก็จะเป็น Performapal Pendulum Sorcerer ก็คือพ่อยูยานั่นเองครับอันนี้พวกนี้ก็จะได้ชัวร์ๆครับส่วนไอ้ที่ random นะครับในซอง Mega Pack ที่มี Secret ทุกซองนะครับก็จะมีตั้งแต่ชุด Crosso Cat of Rebellion แล้วก็ Dimension of Chaos แล้วก็มี Breaker of Shadow อีกใบหนึ่งอีกชุดหนึ่งครับมีทั้ง4ชุดนะครับในนี้ในกล่องยูกินะครับที่จะได้ แล้วมาดูกล่องนี้ ไคบะ มาดูไคบะบ้าง ไคบะ ก็เหมือนกันจะมี3ซองที่ random นะครับเหมือนกันแต่ว่าในกล่องไคบะเนี่ยชัวร์ๆก็จะเป็นหน้ากล่องโอเบลิกนะครับ1ใบเป็น Secret Rare นะครับแล้วก็จะมี Ultra 2ใบในกล่องนี้ก็จะเป็น Blue Eye Spirit ว้าว Blue Eye Spirit นะครับแล้วก็จะมี Blue Eye White Dragon อีกใบหนึ่งนะครับส่วนซูเปอร์อีก3ใบก็จะมี DDD Alexander ก็ตั้งเป็นตัว Synchro แล้วก็ Ether Empower Dragon ก็อีกตัวหนึ่งใช่ไหม น่าจะใช่นะแล้วก็มีกระต่ายโหกล่องนี้เด็ดนะครับ มีกระต่ายด้วยแล้วก็ random เหมือนกันนะครับ4ซองอ่ะ มาดูกันดีกว่า ว่า จะเปิดได้อะไรกันบ้างนะครับอ่ะเอากล่อง เอาพระเอกก่อนนะ เด็กชายยูกิก่อนนี่มาเริ่มกันที่กล่องนี้นะครับมาลุ้นไปด้วยกันเลย ก็จริงๆแล้วสำหรับกล่องนี้นะครับถ้าจะได้คุ้มๆเลยสุดๆก็ต้องเป็นพระเจ้า1,500นะครับโซเลมสไตร์นะครับผม ลองลงมาหน่อยถ้าในระดับซูเปอร์ก็ควรที่จะเป็นทวินทวิสเตอร์นะครับ แล้วก็ระดับ ultra นี่เท่าที่ดูมา น่าจะเป็นแลคคูนนะมาเจสแลคคูน คิดว่านะเนี่ย super ultra แล้วก็ secret ต้องประมาณนี้ถึงจะโอเคนะอ่ะมาลุ้นกันเลยดีกว่า สำหรับ ยูกิ โอเคมาแล้วนี่เปิดมาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้3ซอง นะครับกล่องก็จะเป็นประมาณนี้ก็มีกล่องเหล็กมาให้ไว้ใส่เก็บสะสมการ์ดได้ โอเค ยูกิก่อน ของที่ให้ชัวร์ๆนะครับอันนี้แพ็คนี้ เห็นไหมโอซิริสเป็น secret นะครับเดี๋ยวพี่หล่อจะเปิดให้ดูเลย เห็นไหม เป็นกล้องหน้านะกลับด้านนิดหน่อย ชูก็จะมี Dark Magician Eborn Temujin นี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปุ๊บพ่อยูยะซูเปอร์นี่นะครับอันนี้คือที่จะได้ชัวร์ๆครับในกล่อง ยูกินะจ๊ะ มี6ใบนี้ เดี๋ยวเรามาดู ซองพวกนี้ดีกว่าอันนี้แหละน่าตื่นเต้นกว่าเยอะเลย ซองแรก ตื่นเต้นเสียวเสียวเสียว โอเค ลุ้นไปด้วยกันแล้วกัน โอ้โหกล้องหล่นครับไม่มีอะไร นี่ เป็น common อยู่ ปึ๊บ ชิง โอ้โห ซูเปอร์ต้องเป็น Twin นะไม่ใช่สเนอ่ะไปดู ultra กัน โอ้โหม่วงมาเลย โอ้โห หมาบ้า ใบต่อไปเป็น secret นะครับจะลุ้นต้องเป็น trap เท่านั้นนะครับถึงจะแบบคุ้มค่า สี สีม่วง อะไรวะโอ้โหเต็มข้อครับ ก็แน่นอนนะครับอันนี้ก็ โอเค โอเค ทำกันได้ลงคอนะครับซองแรกนะครับ ก็ผ่านไป มาดูซองสองบ้าง common จะไม่เพ่งเล็งนะครับ common จะเผลอผ่านไปก่อน นี่แหละปะเนี่ย ไม่ใช่นะครับ เป็นนิสโมยัง อ่ะ rare มาไปแล้วเป็น Fusion Constriction นะครับ ใบนี้ก็โอเคอยู่ ดูใบซูเปอร์นะครับ ต้องเป็นเวท ดูกัน เวท แต่ว่ามีพลังชิบหายแล้ว โอ้โห ultra โอ้โห ขาวมาเลยตัวอะไรเอ่ย ว้าว ชิรานุยนะครับผม ใบสำคัญคือ secret ใบนี้แหละนะจ๊ะสี เฮ้ย กับดัก โอ้โห ทำมาทำไม โอ้ยเป็น full escape นะครับ เป็นกับดักครับ แต่ร้องไห้ครับ โอ้ โอเคซองที่สองก็ ผ่านไป อ่ะซองสุดท้ายนะครับ ในกล่องยูกินะครับ อันนี้จะ random มานะ อยู่ที่ดวงเลย ล้วนๆล้วนๆล้วนๆอยากจะลุ้นเลย ปุ๊บอ๋อเป็นอะไร Pendulum Reborn rare นะครับ ใบต่อไปซูเปอร์ โอ้ เป็นมอนนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย Fuffle Mouse ต่อไป Ultra โอ้ Lost one turn lost โอเคอยู่นะ ใบต่อไปเนี่ยแหละ Secret จะเป็น ว้าว เขียวมอนด้วยปึ๊บ โอ้โห เป็น Odd Eye Pendulum Dragon นะครับ โอเคเป็น normal ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ <sighs> ผ่านไปแล้วครับ ยูกิ ไม่ได้ดั่งใจนะครับ ต่อไปไปดูไคบะดีกว่า ฝากความหวังไว้ที่เขาแล้ว ไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวจะเคลียร์กับไคบะ ยูกิผ่านมาแล้วนะครับ ต่อไปอีกกล่องหนึ่งก็จะเป็นไคบะนะจ๊ะช่วยด้วยลูกพ่อ กล่องหนึ่งอันนี้กล่องไคบะแล้วนะครับผม ในกล่องไคบะก็จะเป็นโอเบลิกนี่นะครับ อันนี้ที่ได้ชัวร์ๆนะครับ เดี๋ยวก็จะเปิดของที่ได้ชัวร์ๆก่อน ให้ดูก่อนใบแรกก็จะเป็นโอเบลิส Blue Eye Ultra นะครับ นี่แล้วก็มี Blue Eye White Spirit ใช่ไหม Blue Eye Spirit Dragon ซูเปอร์ก็จะเป็นอเล็กซานเดอร์อ๋อ มังกรตัวนี้นะครับ ตัวนี้ทำอะไรได้ remove แล้วก็ชิง กระต่ายนะครับอุซงินะ เจ๋งนะบล็อกนี้ โอเค แล้วที่เราจะต้องมาลุ้นกันนั่นก็คือ mega pack 3ซองนี้นั่นเอง ไหว้พระทำบุญมาดูซองแรกนะครับ <laughs> จะรอดไหมครับหลังจากยูกินี่ไปสวรรค์แล้ว ไคบะไคบะ ชุบแลมาแล้วนะครับ เป็น Super Soldier Ritual นะครับ ต่อไปซูเปอร์จะเป็นอะไร มืดมาเชียว โอ้โห วุบ ว้าว ฟูอาเมอร์นะครับ ultra โอ้โห ม่วงมาเชียว ไอหมาอีกแล้ว โอ้ secret เป็น ว้ามันเพนดูลัมนะครับ โอ้โห ออดอาย ปวดตับไปเลยครับพี่น้อง โอเค ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ซองแรก ซองที่สองมาดูกัน ซองที่สองของกล่องไคบะนะครับ แลมาก่อนแล้วครับ อะไรเนี่ย ไฟเฟอร์ฟิวชั่น ซูเปอร์เป็น เขียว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  โอ้โหทำไมไม่ twin มาเนี่ยกีตาร์ ultra โอ้ Super Soldier Shield ทำมาทำไม secret ใบนี้แหละครับ มาวัดกันที่สีเขียวมาเลย เขียวมาเลย Odd Eye Fusion ขอบคุณมาก นะครับ common ก็จะมีพวกนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ซองสุดท้ายแล้วนะ ถ้าไม่ได้นี่เจ็บปวดแล้วนะ ไอ้ยะ ชิงเอ้าซองสุดท้ายมาดูกัน เป็นอะไรนี่อะไรนี่ยังเป็น common อยู่ นี่แหละปะเนี่ย ใช่ จึ๊บโอ้เป็นไคจูนะครับ ซูเปอร์ สีอะไร สีดำ โอ้ number 39นะครับยูโทเปีย พอใช้ได้นะใบนี้ ดู ultra กันดีกว่า ปึ๊ด ว้าว ไอหมาอีกแล้วมาอีกเต็มเลย ดู ใบสุดท้ายเป็นมืด ว้าว เป็น Infinity นะครับ ผิดหวังมาก <laughs> ไม่ได้พระเจ้า ไม่ได้โซเลมสไตล์ไม่ได้ twin นะครับ โอ้โห โอเค ก็หมดนะครับสำหรับ เป็น tin 2016 นะ นี่เปิดให้ดูกัน ยูกิและไคบะนะครับ อาจจะมีคนดวงดีกว่านี้นะ เปิดได้โซนสไตล์นะ โอเค แต่ว่าพี่หล่อเปิดไม่ได้ <laughs> สวัสดีนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อน เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย